เมื่อวานนี้มีพี่น้องอยู่ท่านหนึ่งโทรศัพท์มานะครับพูดคุยเรื่องราวบางอย่างแต่ว่าใช้น้ำเสียงที่รุนแรงมีความรู้สึกว่าเหมือนถูกคุกคามอย่างนั้นเลยนะฮะผมก็เลยบอกว่าทำไมต้องใช้คำพูดแบบนี้ล่ะครับทำไมไม่พูดดีๆจริงๆอ่ะเรื่องเนี่ยมันคุยกันดีๆก็ได้ไม่จำเป็นต้องขึ้นเสียงเลยนี่นาปลายสายตอบกลับมาว่าฉันก็เป็นแบบนี้แหละฉันเป็นคนพูดไม่หวานหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็เลยบอกว่าในฐานะที่เป็นพี่น้องมุสลิมนะครับวิธีการพูดแบบเนี้ยเป็นวิธีการพูดที่ไม่ใช่อิสลามเลยอิสลามเนี่ยสอนให้เราเลือกใช้คำพูดที่ดีท่านนบีเนี่ยถึงขนาดย้ำนะครับว่าถ้าพูดดีไม่ได้อย่าพูดดีกว่านะคุณผู้ชมการพูดอย่างดีพูดด้วยการเลือกสรรคำพูดที่ดีไม่ใช่เพราะว่าคนที่เราพูดเป็นคนดีหรือไม่ดีแต่เพราะเราตัวเราเองเนี่ยเป็นคนดีคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าคนเนี่ยใช้คำพูดแบบเนี้ยกับคนที่ไม่รู้จักอ่ะมันมีโอกาสที่จะวิวาทกันตลอดเวลาคุณผู้ชมแล้วใช้คำพูดเหมือนคนหาเรื่องอ่ะฉันไม่ได้หาเรื่องฉันก็เป็นอย่างนี้แหละแล้วผมถามว่าถ้าเกิดว่าพี่คนเนี้ยเป็นแบบเนี้ยขนาดพูดกับผมซึ่งเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนพูดด้วยความรุนแรงแล้วก็ยืนยันว่าฉันเป็นแบบนี้แล้วผมนึกภาพดูแล้วลูกหลานที่ไหนจะกล้าใกล้ชิดนะฮะบางท่านอายุเยอะแล้วลูกหลานไม่มาหาเลยลูกหลานเพ่นแนบเลยแล้วก็สงสัยว่าทำไมลูกหลานไม่มาหาฉันทำไมลูกหลานไม่มาดูแลมามาปั๊บปั๊บเดี๋ยวก็ไปก็ท่านใช้ถ้อยคำที่รุนแรงกับลูกกับหลานนี่ครับท่านทำจนท่านรู้สึกว่าความไม่หวานเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเท่ไอการพูดฉันเป็นคนพูดตรงๆนี่แหละอะไรเงี้ยนะตรงไม่จำเป็นต้องก้าวร้าวอ่ะคุณผู้ชมตรงอ่ะอ่อนโยนได้มันมีวิธีการเนี่ยอย่าขี้เกียจในการที่จะเลือกคำเอามาพูดกับคนแล้วบอกว่าฉันเป็นคนตรงๆมันไม่ใช่การพูดทำร้ายจิตใจคนอื่นไม่ได้เป็นการพูดตรงครับแต่เป็นคนที่ขี้เกียจในการคัดสรรคำพูดที่ดีพูดกับคนคำพูดเนี่ยพูดดีๆมีมารยาทเนี่ยรู้ไหมครับคนที่มีมารยาทเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่ามารยาทของเขาเนี่ยอัลลอฮ์จะสร้างบ้านใจกลางสวรรค์ให้กับเขาอ่ะผมถึงบอกกับพี่คนนั้นที่โทรมาบอกว่าพี่ในฐานะที่เป็นพี่น้องมุสลิมผมไม่ได้ตอบโต้สักคำแต่ผมถามว่าทำไมต้องใช้คำพูดอย่างนี้อันนี้นี่พูดดีๆก็ได้ใจเย็นๆแต่นี่ก็ยืนยันกับผมว่าฉันเป็นคนแบบนี้แหละฉันพูดจาอย่างนี้แหละผมถึงต้องมาสื่อสารผ่านรายการผมไม่อยากให้นิต้องทุกข์อย่างเงี้ยไปตลอดชีวิตคำพูดที่มันแสดงออกมามันมาจากความเก็บกดความทุกข์ที่อยู่ในใจนิจึงกลั่นคำพูดออกมาให้คนอื่นเจ็บปวดเพราะตัวเองอ่ะเจ็บอยู่แล้วผมไม่รู้ว่านิผ่านอะไรมาแต่ผมอยากให้นิเข้าใจว่านี่คือดุนยานิปลดความทุกข์ในใจก่อนแล้วนิจะมีพลังใจมีกำลังใจในการเลือกคำพูดที่ดีกับผู้คนในเมื่อเราชอบฟังสิ่งที่ดีๆคนอื่นเขาก็ชอบได้ยินคำดีๆเหมือนกันท่านนบีไม่เคยก้าวร้าวท่านนบีไม่เคยหยาบคายท่านนบีไม่เคยใช้คำพลุสวาทต่างๆไม่เคยด่าทอท่านนบีอ่อนโยนถึงแม้บางเรื่องที่ท่านนบีทำการดะวะห์ จะเป็นเรื่องที่ต้องเน้นต้องเข้มแข็ง ท่านนบีก็เพียงแค่ใช้น้ำเสียงที่เข้มข้น แต่ท่านนบีไม่เคยหยาบคาย อันนี้ต้องฝากด้วยนะครับ อย่าให้มันเป็นความทุกข์ที่คุ้นชิน ที่เราต้องปลดปล่อยออกมาด้วยคำพูด ไม่มีใครเป็นถังขยะที่จะรองรับอารมณ์ของเรา นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมของเรา ซึ่งเข้าใจผิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย เข้าใจผิดว่ามันเป็นเรื่องเท่ เท่แต่โดดเดี่ยวนะครับ เลือกที่จะเป็นคนตรงๆแบบไม่มีมารยาทเนี่ยเท่แบบโดดเดี่ยวและไม่ได้ผลบุญด้วย กลับมาทบทวนใหม่ครับ จะเลือกใช้คำพูดที่ตรงไปตรงมาอย่างมีศิลปะ ตรงไปตรงมาอย่างมีมารยาท คำพูดต้องอ่อนโยน คำพูดต้องอ่อนหวาน การอ่อนหวานเนี่ยมันเป็นความงดงามของมารยาทนะคุณผู้ชม อย่างที่ผมบอก แม้กระทั่งคนที่ไม่ดีกับผม ผมก็จะเลือกใช้คำพูดที่ดี เพราะมันเป็นบุญกับผมเอง ถูกไหมฮะ อัลลอฮ์รักผมอะถ้าผมใช้คำพูดที่ดี ดังนั้น ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร ให้เกียรติเขา เลือกใช้คำพูดที่ดี มาจากจิตใจที่มีความอิคลาสและปรารถนาดี แล้วเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ได้รับผลบุญทุกคำพูดที่เราพูดออกมา นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะย้ำเตือน บังไม่ได้ด่า บังไม่ได้ว่า แต่บังอยากจะชวนให้ปลดปล่อยจากความทุกข์เหล่านี้ มันเจ็บปวดมานานแค่ไหน บางทีเนี่ยอายุมากแล้วก็ยังไม่รู้นะครับ ไม่ได้ฉุกคิดในเรื่องนี้ไม่เป็นไร ยังไม่สายครับ ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ อัลลอฮ์ยังเมตตา ให้เราได้ตะบัดตัวให้เราได้เปลี่ยนแปลง นึกภาพดูว่าคนในสวรรค์เนี่ยจะมีคำพูดที่หยาบคายไหม พูดคำด่าคำพร้อมจะโวยวายตลอดเวลา ไม่มีหรอกครับ ดังนั้นเนี่ยต้องถามว่าเราเป็นแบบเนี้ยเราจะได้ไปอยู่ในสวรรค์ไหมอ่ะ สิ่งที่เป็นอุปนิสัยของเราตรงเนี้ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ไปสวรรค์ไหม เราเป็นคนในสังคมสวรรค์ได้ไหม ถ้ามันไม่ได้ ถ้ามันไม่ใช่หนทางที่จะนำพาตัวเราเองไปสู่สวรรค์ได้ เปลี่ยนเถอะครับ ยิ่งวันนี้เจ็บปวดเท่าไหร่ยิ่งต้องไปสวรรค์ให้ได้ เพราะสวรรค์คือที่เดียวที่ท่านจะไม่เจ็บปวดอีกแล้ว